เป็นไปได้ไหมบางทีอ่ะ บางทีเรา มีแฟนแล้วเนี่ยแล้วเราไปรักคนอื่น เป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปได้นะเว้ยบางคนเขาแบบด่าเลยนะว่าไม่ดีเลวอย่างเงี้ย แต่ฉันมองว่าอะไรรู้ป่ะ บางทีเราอาจจะแบบเหมือนกับความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันเริ่มไม่ดีแล้ว คือบางทีมันเข้ามาอาจจะแบบเอ้ยหล่อหล่อจังสวยแล้วก็จบแต่บางทีมันเข้ามาเงี้ยมันทำให้เราเปลี่ยนใจเอ้ยเราอยากได้เขามาเป็นเจ้าของอ่ะ แต่ประเด็นคือเรามีคนเก่าอยู่แล้วไงอันเนี้ยมันแสดงออกแล้วว่าเราอ่ะคิดกับคนแรกไม่เท่าเดิมแล้ว จริงเหรอ เฮียเฟยเคยสอนนะว่าอะไรหรือว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะมึงอ่ะควรไปเลิกกับคนแรกซะและไปจีบคนที่สอง ถ้ามึงคิดแบบคนที่สองเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะก็แปลว่ามึงอ่ะไม่ได้รักคนแรกแล้ว จริงเหรอ ไม่ผิดหรอกก็แปลว่าใจเราไม่เหมือนเดิมเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนไปรักคนใหม่ซะ